ในวันอันร้อนระอุวันที่ไม่มีร่มเงาใดนอกจากร่มเงาของอัลลอฮ์ใต้ร่มเงาแห่งนั้นมีใครบ้างที่คู่ควรได้รับเกียรตินั้น
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
รอมฎอนนี้มานั่งล้อมวงเติมเต็มอีหม่านไปด้วยกัน
เห็นได้ว่า ในหะดีษบทนี้ ท่านนบีใช้คำศัพท์ที่ค่อนข้างละเอียดมาก
เตรียมพบกับรายการใหม่หะละเกาะฮ์วงล้อมแห่งศรัทธา วงล้อมที่อบอุ่นเป็นกันเองเพื่อร่วมเรียนรู้เรื่องราวของเจ็ดกลุ่มคนที่จะได้รับร่มเงาของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ มานั่งล้อมวงเพื่อขัดเกลาหัวใจให้ใกล้ชิดพระองค์กันเถอะครับ หะละเกาะฮ์ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีตลอดเดือนรอมฎอนนี้ทาง White Channel